ใหม่ ไม่ว่าคนแก่เขาหาผมไม่เจอแน่นอนเลยบางคนเขาไม่รู้ว่ามันหลุด บางคนเขาคิดว่าเป็นที่เน็ต 8,000 คนแล้วขอบคุณนะครับ มันหลุดเอาใหม่เอาใหม่นะครับ เนาะ ใครมาจากไลฟ์เมื่อกี้บ้างรอขอขมากรรมขอบคุณนะครับขอบคุณนะ 8,100 แล้วอาหาให้ถึงหมื่นเหมือนเดิมนะครับ เซ็งมากเลยนะครับหลุดเฉยเลยคนแชร์ตั้ง 5,800 เมื่อกี้ เชื่อไหมว่าบางคนเขาหาไม่เจอ บางคนยังไปดูไลฟ์เดิมอยู่เลยกลับมาแล้วขอบคุณนะครับ ใกล้อ่ะเดี๋ยวรอคนแป๊บหนึ่งผมให้ดูพร้อมกันเลยเอาออมสินไปรอนะครับเผื่อบางทีบางคนยังไม่แคปเนาะ เซ็งมากเลยแชร์ให้กลับมาแล้วค่ะขอบคุณนะครับอ่ะแชร์ใหม่หน่อยแชร์ใหม่หน่อยนะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นๆใครอยากขอขมากรรมกับอาจารย์รอก่อนนะครับคืออยากให้ชีวิตดีขึ้นต้องขอขมากรรมกับอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์จะลงบทขอขมากรรมไว้ที่หน้าเพจให้นะครับขอขมากรรมนี้จะทำให้ชีวิตดีขึ้นนะครับไม่จำเป็นต้องไปบริจาคเงินเป็นล้านเป็นแสนเป็นหมื่นนะครับทำเองที่บ้านนะครับก่อนนอนทุกคืนนะครับจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะครับดีขึ้นในนี้หมายถึงว่าการงานการเงินธุรกิจอะไรจะดีขึ้นนะครับเมื่อ5ปีที่แล้วอาจารย์ยังรับจ้างได้วันละ200อยู่เลยตอนนี้เป็นเจ้าของโรงงานมูลค่ามากกว่า500ล้านนะครับคือก็อยากให้ทุกคนนะครับเอาบทนี้ไปท่องอาจารย์แจกฟรีนะครับไม่มีลิขสิทธิ์นะครับท่องทุกคืนก่อนนอนได้เลยนะครับในยุคโควิดเนี่ยไม่จำเป็นไม่ต้องไปไหนแต่บางทีเราก็ต้องออกจากบ้านเพราะว่าเราก็ทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวเนาะก็ป้องกันดีๆนะครับยืนห่างคนอื่นนะครับใส่เจลใส่แมสนะครับป้องกันดีๆเนาะคือเราติดไม่เป็นไรเรากลัวไปติดคนรอบข้างเนาะโอเคกลับมาใหม่แล้วขอบพระคุณทุกคนนะครับเมื่อกี้ไลฟ์สดหลุดนะครับเมื่อกี้ไลฟ์สดหลุดเพราะว่าเนื่องจากอะไรไม่รู้นะครับเด้งออกเฉยเลยผมจะไปลบทิ้งหรือเปล่าเนี่ย นะครับอันเมื่อกี้หลุดนะครับหลุดเฉยเลยนะครับหลุดเฉยกำลังจะให้หวยเลย นะครับ กำลังจะแบบให้เลยเมื่อกี้หลุดปั้วเลย อันนี้ถ้ามันหลุดอีกก็ดูคลิปหน้านะ นะครับเดี๋ยวถือมือถือเดี๋ยวผมเปลี่ยนเครื่องไลฟ์และอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมเปลี่ยนเครื่องเพราะว่า iPhone เวลาไลฟ์สดมันชอบหลุดคนดู 9,600 แล้วโอเคนะครับกลัวหลุดมากเลยตอนนี้ผมพาเดินออกไปดูเลขธูปแป๊บหนึ่งไปแคปเลขธูปกันนะครับ บางคนไปดูไลฟ์สดเดิมอยู่เนี่ย ดีดเซยไหม เลขธูปออกแล้ว วู้ฮู้เลขสวยเลขสวยอ่ะเตรียมแคปเลขธูปนะครับลบเลยเนาะลบอันเดิมเนาะ ผมขอลบอันเดิมทิ้งแล้วกันคนจะได้ไม่สับสนนะครับ โอเคผมขอลบอันเดิมทิ้งแล้ว นะครับคนจะได้ไม่สับสนนะครับ จะได้มาดูอันใหม่นะครับไปกันอ่ะไปแคปเลขธูปกัน เห็นเลขไหนก็แคปเลยนะครับลบเลยค่ะผมลบอันเดิมทิ้งแล้วนะเพื่อป้องกันการสับสนเนาะ นะครับคุณแม่อาจารย์ ผ่าตัดเสร็จแล้วดูเพจขายผ้าม่านก็คนหายเยอะเลยค่ะ นะครับผ่าตัดเสร็จแล้วนะครับผ่าตัดเสร็จแล้ว ก็ทำ ตอนนี้นะครับถ้าผลชิ้นเนื้อคุณแม่ออกมาเป็นผลดีไม่เป็นเนื้อร้าย1 ล้านบาทผมเอามาแจกทุกคนที่ดูไลฟ์สดนี่แน่นอนนะครับ เนาะ พี่น้องประชาชนที่ไหนที่ลำบากหมู่บ้านไหนที่โดน กักตัวนะครับหรือเข้าไม่ถึงนะครับอาจารย์นอตตี้จะเดินทางไปอาจารย์อาจจะไม่ได้มีมูลค่าเยอะนะครับแต่อาจารย์ให้ด้วยใจการทำบุญไม่ได้ขึ้นที่มูลค่านะครับการทำบุญ จะ10 ล้านหรือ1 บาทก็มีค่าเท่ากันถ้าคุณทำด้วยใจด้วยตั้งพิมพ์ให้อาจารย์ทุกคนดูนะครับใครเข้ามาใหม่กดแชร์ให้อาจารย์คนละ5แชร์เพราะว่าเมื่อกี้ไลฟ์สดมันหลุดไลฟ์สดหลุดแล้วก็บางคนเดินนะครับก็ ช่วยกันแชร์เนาะคนดู 10,000 รัฐบาลแล้วก็ออมสินนะครับ เห็นแล้วเนาะเห็นทุกคนหรือยังนะครับเห็นหรือยังใครเข้ามาใหม่กดแชร์ให้อาจารย์คนละ5แชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวจะให้หวยไทยเลยกลัวมันหลุดอีกแน่เลยนี่เพราะว่ายังใช้โทรศัพท์เครื่องเดิมอยู่นะครับโอเคเนาะ182เนาะโอเคเนาะ แคป อันนี้ออมสิน อันนี้ออมสิน ตั้งไว้อย่างนี้ก็ได้ อันนี้ออมสิน อันนี้ออมสินนะครับ แล้วก็รัฐบาลนะให้ดูรัฐบาล รัฐบาลไทย ต้องปิดตรงนี้ อันนี้ชุดเน้นออนะอ่ะเอาชุดเต็มออดีกว่าเอาชุดนี้ดีกว่า อ่ะแคปชุดนี้ให้ด้วยนะครับ แคปชุดนี้ให้อาจารย์ด้วยนะครับ แคปชุดนี้ให้ด้วยนะครับ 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 ไลค้างไหมคะไม่ค้างนี่พี่บู นะครับแคปชุดนี้ให้ด้วยมันค้างบอกมันค้างไหมเนี่ย ผมดูก่อนแป๊บหนึ่งค้างอยู่เหรอนะครับ0858248440นะครับอย่าลืมเลขรถเบนซ์อาจารย์นะวันนี้ที่น้องเบนซ์จมน้ำนะครับเนี่ย4088นี่วันนี้ออกทั้งเนี่ยออกทั้งฮานอย VIP ฮานอยปกติเลยนะครับฮานอย พิเศษด้วยนะครับอย่าลืมนะทีนี้มันมาชนกันกับเลขในสูตรนะครับมาชนกันก็คือตัวนี้ครับเนี่ยเห็นไหม840เห็นไหม824 085นะครับ แล้วก็เลขธูปคือ182อันนี้เลขพิเศษคือ193นะครับ คือแคปไว้นะครับออมสินก็ให้ไปแล้วเลขธูปสามารถแทงได้ทั้งออมสินและรัฐบาลงวดก่อนได้092ออกออมสิน3ตัวตรงๆไม่ต้องโต๊ดไม่ต้องกลับ เม็ดเดียววันนี้8558นะครับ 58เนาะโอเคอาจารย์สรุปให้เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมกลัวมันหลุดเมื่อกี้คนดูตั้งหลายหมื่นเลยมันออกหมดแล้วเขาออกหมดแล้วเพราะว่าอะไรไลฟ์สดหลุดโอ้ยไลฟ์สดนั้นกำลังพูดดีๆเลยนะครับรัฐบาลงวดนี้เม็ดเดียวอาจารย์ชอบ8558นะครับรัฐบาลงวดนี้อาจารย์ชอบ8558เม็ดเดียวในใจอาจารย์นอตตี้เลยคือ085เม็ดเดียวในใจอาจารย์นอตตี้คือ085นะครับแต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์ก็คือ อะไรนะ รถอาจารย์มีปัญหานะครับ804ก็ติดไว้คือ จะชอบอยู่3หางคือ085 824 840นะครับเลขธูปคือ182นะครับ ถ้าชุดทุนน้อยคุณซื้อตามนี้ครับชุดทุนน้อยคุณรูด8ก็ได้8มาล้านเปอร์เซ็นต์8มาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ชุดทุนน้อยคุณซื้อ085เนี่ยคุณซื้อได้เลย แต่เลข3ตัวผมอยากให้ซื้อหมดนะครับคือ824 840แล้วก็182ก็ซื้อไว้นิดหน่อยก็ได้นะครับแต่ชุดทุนน้อยคุณซื้อเลย85 80 50คุณซื้อแค่นี้ก็ได้คุณซื้อแค่นี้ก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืม824กับ840นะครับติดไว้ไม่เสียหาย10 10คูณ10ก็ได้ติดไว้เนี่ยยังไง ถูกตรงๆก็ได้เงินเยอะหลายหมื่นหลายแสนนะครับเนาะ อย่าลืมแล้วกันนะครับ824 840นะครับ อ่ะแชร์ให้อาจารย์อีกหน่อยใครยังไม่แชร์กดแชร์ทุกคนหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้ไลฟ์สดมันหลุดนะครับเป็นการได้บุญโอเคเราขอขมากรรมกันเลยไหมนะครับ